สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า พ้อกับยายม้วนคือเก่าละจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายม้วนได้มาหาหมอที่โรงพยาบาลมะเร็งนะคะ ศูนย์มะเร็งจ้าพี่น้อง ว่าสิไลฟ์สด <laughs> กำลังว่าสิไลฟ์สด แต่ว่าคุณหมอก็บ่ทันได้ตรวจจ้าพี่น้อง นี่ก็เที่ยงก็บ่ายแล้วค่ะ ก็ได้ออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ เพราะว่าสมัครเน็ตก็บ่สามารถสิไปหาพี่หาน้องได้จ้า เพราะว่าอับสัญญาณจ้าข้างในนะคะ มันอับสัญญาณ ยายม้วนก็เลยออกมาข้างนอกจ้า ก็พอได้สิได้ทักได้ทายพี่ทักทายน้องนะคะ พี่น้องค่ะ ข้างนอกก็โล่งๆดีนะคะ ก็คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องจ้า ก็บ่ได้ไปบ้านไผมื้อนี้ก็รอก่อนนะคะ สำหรับที่เข้ามาเยี่ยมมายามบ้านยายม้วนคนเดิมนะคะ ยายม้วนก็จะขอเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนจ้า ทั้งคนใหม่คนเก่าก็อย่าเพิ่งถอดจดหมายน้อยจากยายม้วนไปเด้อค่ะนะคะ ไปแน่นอนจ้า แต่ว่าช้าแน่อย่าว่ากันนะคะ ว่าช่วงนี้นะคะ ยายม้วนก็เดินสายจ้าพี่น้อง เช็คสุขภาพนะคะ วันที่ 16 ที่จะถึง 16 ก็นอนโรงพยาบาลศรีสะเกษจ้าพี่น้อง 17 ก็ทำการผ่าตัดนิ่วถุง นิ่วไตนะคะพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็มาเช็คอยู่ที่ศูนย์มะเร็งนะคะ ตามตารางที่คุณหมอจัดไว้จ้า ยายม้วนก็คิดฮอดพี่คิดฮอดน้อง ก็อยากมาบอกข่าวนะคะ ว่าเพิ่นสิว่ายายม้วนไปทางใดนะคะ บ่ได้มาสอดจดหมายไว้ ยายม้วนก็คือบ่นำจดหมายน้อยไปส่งนะคะ จะส่งแน่นอนจ้าจดหมายนะคะ ตอบแน่นอนจ้าพี่น้องจ้า ก็รอก่อนนะคะ ยายม้วนก็บ่มีอีหยังจ้านะคะ เว้าก็บ่เก่งนะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะ มาแจ้งข่าวพี่แจ้งข่าวน้องนะคะ เพิ่นสิว่ายายม้วนหายไปไสนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ยายม้วนก็สิขอโตไว้เพียงส่ำนี้จ้านะคะ ไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่นะคะ พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ